สวัสดีครับ พบกับพวกเรา ช่องทำมาหากิน วันนี้ก็จะมาตอนกิ่งมะนาว เขาว่ามันแซ่บแซ่บเลยต้นนี้ก็เลยจะมา ขยายพันธุ์อุปกรณ์ มีคัตเตอร์
ขุยมะพร้าวแช่น้ำ
ขุยบักพร้าว อันนี้ เขา ต้องแช่น้ำก่อนเด้อ จักคืนนึง เสียกหรือว่าเชือก อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับไปเลยครับ
พาไปหาเราถึงหรือ กิ่งนั่นกิ่งใหญ่ไปเบิง นี่ เสหน่วยเหลืองเหลือง มันต้นเดียวกันเด้
บ่รู้
ต้นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าโอ้โอ้หัว นี่หน่วยเหลืองเหลืองหน่วยเหลืองเหลืองนี่เก็บไปกินได้ โอ้หล่น นี่ เก็บไปกินได้แล้วนี่ก็เหลือง เก็บไปกินได้ หน่วยใดแน่นั่นก็เหลือง เหลือง เหลือง เหลืองเต็มเลย เอานั่นเอากิ่งนั่น
เอาแบบนี้ อยู่เสร็จแล้ว ผ่า บีบน้ำมันออกจักหน่อยนึง มันจะย่อยใส่ตาเราหน่อยนะ แดงครึ่ง มาได้บ่ล่ะ
ถึงบ่บัดนี้เอ้ามันอยู่สูงอ่ะ มันก็บ่มีกิ่งใดตามจะกิ่ง <laughs> ของน้ามันสูง
เสียกนี่ก็บ่ได้ซื้อดอก เสียกหยังก็ได้เนาะมันมัดได้ เสร็จแล้วหนึ่งกิ่ง
มา ไปหากิ่งอื่น มีบ่ต้นนี่ ให้ป้าบอกว่ามีอีกต้นหนึ่ง <laughs> ฮะ
เสร็จแล้วครับ
มาเมื่อนั้นเห็นมันแวะมา
คลิป
เสร็จแล้ว